ในชีวิตประจำวันเราคุ้นเคยกับเครือข่ายคอมพิวเตอร์ ระบบขนส่ง และการวางแผนเส้นทาง แล้วรู้ไหมว่าทุกอย่างนี้เกี่ยวข้องกับทฤษฎีกราฟ เพราะกราฟคือศาสตร์ที่ศึกษาความสัมพันธ์ระหว่างจุด vertices และเส้นเชื่อม edges ซึ่งถูกนำไปใช้ในหลากหลายด้านของชีวิตเรา ภาพที่แสดงเป็นแผนที่เมืองโคนิกส์แบกในอดีต ซึ่งมีแม่น้ำไหลผ่าน และแบ่งเมืองออกเป็น สี่ พื้นที่หลัก A B C D โดยมีสะพาน เจ็ด แห่งเชื่อมพื้นที่ต่างๆ เข้าด้วยกัน เมื่อนำแผนที่มาแปลงเป็นกราฟ พื้นที่แต่ละแห่งแทนด้วยจุดยอด vertices สะพานแต่ละแห่งแทนด้วยเส้นเชื่อม edges จำนวนเส้นเชื่อมรอบแต่ละจุดเรียกว่า degree ซึ่งหมายถึงจำนวนสะพานที่เชื่อมกับพื้นที่นั้น จากการวิเคราะห์ พบว่าทุกพื้นที่มีดีกรีเป็นเลขคี่ ซึ่งขัดกับเงื่อนไขของเส้นทางออยเลอร์ Eulerian Path and Circuit จะได้ข้อสรุปว่าเป็นไปไม่ได้ที่จะเดินผ่านสะพานทั้ง เจ็ด แห่ง เพียงครั้งเดียวโดยไม่เดินซ้ำ และเป็นไปไม่ได้ที่จะกลับมาที่จุดเริ่มต้นตามที่โจทย์ต้องการ นอกจากกรณีสะพานเมืองโคนิกส์แบกแล้ว ความสัมพันธ์ของข้อมูลต่างๆ ก็สามารถเขียนออกมาในแบบกราฟดังตัวอย่างข้างล่างนี้ ด้านซ้ายมือคือตารางความสัมพันธ์ ด้านขวามือคือความสัมพันธ์ในรูปแบบกราฟ
ภาพนี้เป็นกราฟสองฝั่งที่มีจุดยอดอยู่สองกลุ่ม โดยฝั่งซ้ายเป็นชื่อบุคคล ไก่ จอห์น แดง ฝั่งขวาเป็นชื่อวิชา คณิตศาสตร์ คอมพิวเตอร์ เคมี ฟิสิกส์ และเส้นเชื่อมสีแดง แสดงความสัมพันธ์ว่า แต่ละบุคคลเรียนวิชาใดบ้าง รูปภาพถัดมาเป็นตารางแสดงข้อมูลความสัมพันธ์เดียวกันกับกราฟ แต่ในรูปแบบของตารางจับคู่ มี สอง คอลัมน์ คอลัมน์แรก ชื่อบุคคล และคอลัมน์ที่ สอง วิชาที่เรียน ตัวอย่างข้อมูล ไก่ เรียนคณิตศาสตร์ เคมี คอมพิวเตอร์ จอห์น เรียนคอมพิวเตอร์ ฟิสิกส์ แดง เรียนคณิตศาสตร์ เคมี คอมพิวเตอร์ แนวคิดที่เกี่ยวข้อง กราฟสองฝั่ง เป็นกราฟที่สามารถแบ่งจุดยอดออกเป็นสองกลุ่ม โดยที่เส้นเชื่อมทั้งหมดอยู่ระหว่างกลุ่มเท่านั้น ไม่มีเส้นเชื่อมภายในกลุ่มเดียวกัน การแทนกราฟสามารถแทนได้ทั้งรูปแบบ แผนภาพ หรือว่ากราฟ Visualization และตาราง หรือว่า adjacency list สรุปได้ว่า ภาพนี้แสดงการใช้ทฤษฎีกราฟ เพื่อแสดงความสัมพันธ์ระหว่างบุคคลและวิชาที่เรียน โดยใช้กราฟสองฝั่ง และตารางเป็นตัวแทนข้อมูลเดียวกัน จากภาพกราฟที่กำหนด เราจะเห็นว่ากราฟ G ประกอบด้วย สอง ส่วนสำคัญคือ เซตของจุดยอด และเซตของเส้นเชื่อม ซึ่งสามารถเขียนแทนในรูปกราฟ G เท่ากับ V, E หรือ G เท่ากับวงเล็บ V, E โดยเซตของจุดยอด หรือ V G เท่ากับ V หนึ่ง V สอง V สาม V สี่ V ห้า และ V หก รวมทั้งหมด หก จุดยอด ส่วนเซตของเส้นเชื่อม หรือ E G มีทั้งหมด เจ็ด เส้น ประกอบด้วย E หนึ่ง E สอง E สาม E สี่ E ห้า E หก และ E เจ็ด ซึ่งถ้าเราแสดงเส้นเชื่อมในรูปของคู่จุดยอดจะได้ว่า E G เท่ากับ วงเล็บ V หนึ่ง กับ V สอง วงเล็บ V สอง กับ V สาม วงเล็บ V สาม กับ V สี่ วงเล็บ V หนึ่ง กับ V สี่ วงเล็บ V หนึ่ง กับ V ห้า วงเล็บ V ห้า กับ V หก และวงเล็บ V สอง กับ V ห้า จากรูปเดิมมีการแก้ไขข้อมูลเล็กน้อย เช่น มีการลบเส้นเชื่อมที่ซ้ำกัน อย่าง V หนึ่ง กับ V ห้า และมีการเพิ่มเส้นเชื่อม V ห้า กับ V หก ให้ถูกต้องตามภาพ ต่อไปเรามาสรุปแนวคิดเกี่ยวกับกราฟกันโดยกราฟ G ประกอบด้วยเซตจำกัด สอง เซตคือ หนึ่ง เซตของจุดยอดแทนด้วย V G ซึ่งจะต้องเป็นเซตว่าง สอง เซตของเส้นเชื่อม แทนด้วย E G ซึ่งอาจเป็นเซตว่างได้ หรือพูดง่ายๆว่า V ของ G ไม่เท่ากับเซตว่าง หมายถึงต้องมีจุดยอดอย่างน้อย หนึ่ง จุด แต่ E ของ G จะมีหรือไม่มีก็ได้ สรุปคือกราฟเป็นโครงสร้างทางคณิตศาสตร์ ที่ใช้แทนความสัมพันธ์ระหว่างวัตถุ ซึ่งสามารถนำไปวิเคราะห์ และแก้ปัญหาได้หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นการออกแบบเครือข่าย การวางแผนเส้นทาง หรือแม้แต่การจัดการข้อมูลต่างๆ ในชีวิตจริง
จากรูป เส้นเชื่อม E เท่ากับ A B คือเส้นที่เชื่อมต่อระหว่างจุด A และจุด B จะเรียกว่า เส้นเชื่อม E โดยที่จุด A และจุด B เชื่อมกัน adjacent สามารถเขียน E เท่ากับ B A ได้ จากรูป จุดประชิดกันมีเส้นเชื่อมมากกว่า หนึ่ง เส้น เรียกว่า เส้นเชื่อมขนาน parallel edges จากรูป E เท่ากับ A A คือเส้นเชื่อมที่ต่อจุดเดียวกัน เรียกว่า เส้นเชื่อมวงวน loop กราฟที่ไม่มีทั้งเส้นเชื่อมวงวนและเส้นเชื่อมขนาน เรียกว่า กราฟเชิงเดี่ยว simple graph จุดที่ไม่มีการเชื่อมกับใคร เรียกว่า จุดเอกเทศ isolated point ในกรณีนี้คือ V หก
ดีกรีของจุด คือดีกรีของจุด V เขียนแทนด้วยดีกรีของ V คือจำนวนเส้นเชื่อมที่กระทบกับจุด V สำหรับดีกรีเป็นเลขคู่ เรียกจุดยอดคู่ even vertex และดีกรีเป็นเลขคี่ เรียกจุดยอดคี่ odd vertex จากรูป ดีกรีของ วี หนึ่ง เท่ากับ สาม ดีกรีของ วี สอง เท่ากับ สี่ ดีกรีของ วี สาม เท่ากับ สาม ดีกรีของ วี สี่ เท่ากับ สี่ มีเส้นเชื่อมวงวน เท่ากับบวก สอง ดีกรีของ วี ห้า เท่ากับ สอง ดีกรีของ วี หก เท่ากับ ศูนย์ ถ้า G เป็นกราฟ มีผลรวมของดีกรีของทุกจุดในกราฟ เท่ากับ สอง เท่าของจำนวนเส้นเชื่อม ถ้า G คือกราฟแล้วดีกรีของ วี หนึ่ง บวกดีกรีของ วี สอง บวกจุดจุดจุดบวกดีกรีของ วี เอ็น เท่ากับ สอง ของจำนวนเส้นเชื่อมของ G ผลรวมดีกรีเท่ากับ สิบหก จำนวนเส้นเชื่อมเท่ากับ แปด จากรูป เส้นเชื่อม E ระหว่างจุด วี ไอ และ วี เจ มีค่าเป็น หนึ่ง วี ไอ มีจำนวนดีกรี หนึ่ง และ วี เจ มีจำนวนดีกรี หนึ่ง ดังนั้นจำนวนดีกรีของ E ถูกนับเป็น สอง สรุปคือเส้นเชื่อม E ใด ๆ จะถูกนับเป็นดีกรี สอง ครั้งเสมอ ดังนั้น ผลรวมดีกรีของกราฟ G เท่ากับ สอง ของจำนวนเส้นเชื่อมของกราฟ G จากรูปกราฟที่มี สี่ จุด แต่ละจุดมีดีกรี หนึ่ง หนึ่ง สาม และ สาม เท่ากับ แปด สมมุติจุด A มีดีกรี สาม แสดงว่าจุด A ต้องเชื่อมต่อกับจุดอื่นอีก สาม จุดให้เป็น B C D และ
จากรูปกราฟที่มี สี่ จุด แต่ละจุดมีดีกรี หนึ่ง หนึ่ง สาม และ สาม ซึ่งสามารถเขียนกราฟได้ ผลรวมดีกรีเท่ากับ หนึ่ง บวก หนึ่ง บวก สาม บวก สาม เท่ากับ แปด เลขคู่ แต่ถ้ากราฟที่มี สี่ จุด แต่ละจุดมีดีกรี หนึ่ง หนึ่ง สอง และ สาม กรณีนี้ไม่สามารถเขียนเป็นกราฟได้ ผลรวมดีกรีเท่ากับ หนึ่ง บวก หนึ่ง บวก สอง บวก สาม เท่ากับ เจ็ด เลขคี่
จากรูปกราฟที่มี n จุด จะเรียกกราฟว่า กราฟบริบูรณ์ หรือ complete graph เมื่อเป็นกราฟเชิงเดี่ยว และระหว่างจุดทุกจุดต้องมีเส้นเชื่อม หรืออาจกล่าวได้ว่า ทุกจุดได้มีเส้นเชื่อมโดยตรงกับจุดอื่น ๆ ในกราฟทั้งหมด และต้องเชื่อมกันเพียงเส้นเดียวเท่านั้นดังรูป กราฟ G เท่ากับ V และ E เป็นกราฟสองส่วน Bipartite graph ถ้ามีเซตย่อย วี หนึ่ง และ วี สอง ของ V ซึ่งไม่เป็นเซตว่าง โดยที่ วี หนึ่ง intersection วี สอง เท่ากับเซตว่าง และ วี หนึ่ง union วี สอง เท่ากับ V และแต่ละเส้นเชื่อมใน E เชื่อมระหว่างจุดหนึ่งใน วี หนึ่ง และอีกจุดใน วี สอง โดยหลักการคือการสมมุติให้กราฟแบ่งเป็น สอง กลุ่ม และมีกฎว่าภายในกลุ่มของตัวเองจะต้องไม่มีเส้นเชื่อมถึงกันโดยตรง โดยพิจารณาดังนี้ จากรูป A เชื่อม D กับ E ดังนั้นถ้า A อยู่กลุ่มไหน ห้ามมี D กับ E และ B เชื่อม E ดังนั้น B อยู่กลุ่มไหน ห้ามมี E และ C เชื่อม D ดังนั้น C อยู่กลุ่มไหน ห้ามมี D ซึ่ง A B C จึงจัดอยู่ในกลุ่มเดียวกัน ให้จัดอยู่กลุ่มเดียวกัน โดยพิจารณาจากตัวห้าม V เท่ากับ A B C D E V หนึ่ง เท่ากับ A B C คือ A จะไม่เชื่อมกับเซตของตัวเอง เสมือนแบ่งเป็น สอง ชุด V สอง เท่ากับ D E คือ D จะไม่เชื่อมกับเซตของตัวเอง เสมือนแบ่งเป็น สอง ชุด จากรูปข้างล่าง กราฟ G เท่ากับ V และ E เป็นกราฟ สอง ส่วนบริบูรณ์ เมื่อ G เป็นกราฟ สอง ส่วน และแต่ละจุดในเซตย่อย V หนึ่ง ของ V คือชุดแรกต้องเชื่อมกับชุดที่ สอง ให้ครบ จึงเป็นกราฟ สอง ส่วนบริบูรณ์ ตัวอย่างเช่น กราฟซ้ายมือสมาชิกชุดแรกคือ A สามารถเชื่อม C กับ D ซึ่งเป็นสมาชิกในชุดที่ สอง ทั้งหมด และสมาชิกชุด สอง คือ C สามารถเชื่อม A กับ B ซึ่งเป็นสมาชิกในชุดแรกทั้ง
กราฟ จี หนึ่ง เท่ากับ วี หนึ่ง และ อี หนึ่ง เป็นกราฟย่อยของกราฟ G เท่ากับ V และ E ถ้า วี หนึ่ง เป็นเซตย่อยของ V และ อี หนึ่ง เป็นเซตย่อยของ E และเส้นเชื่อม E เป็นสมาชิกของ อี หนึ่ง มีจุดกระทบทั้งสองอยู่ใน วี หนึ่ง ตัวอย่างเช่น กราฟ G ของรูปข้างล่างนี้ สามารถเขียนออกมาเป็นกราฟย่อย จี หนึ่ง และ จี สอง โดย จี หนึ่ง และ จี สอง เมื่อประกอบกันแล้ว จะเป็นกราฟ G